นะครับวันนี้เก็บมะนาวนอกฤดูนะครับ ตารองพามาดู มะนาวนอกฤดูครับ นี่ครับวันนี้เก็บแล้วครับวันนี้วันที่ 28แล้วครับ28 มีนาครับ เพื่อนๆปลูกมะนาวแล้วครับวันนี้เก็บมะนาวแล้วครับ ใครที่ ทำมะนาวนอกฤดูตอนนี้ต้องเก็บออกแล้วนะครับ
แม่ตอนเช้ามองใบสดชื่นเมื่อวานตอนบ่ายมาเกือบตายนะ ไปหุบแลเลย
ครับตอนนี้กำลังสอยกันอยู่ วันนี้ก็มีคนมาช่วยเก็บอีก2 คนนะครับไหวอีกหน่อยหนึ่ง วันนี้เก็บไป คู่ละ850ได้มา4 บาทครับปีนี้ได้แล้วครับ4 บาท มะนาวนอกฤดูนะครับปีนี้ถือว่าถูกครับ ถือว่ามะนาวถูกมากปีนี้เพราะเศรษฐกิจไม่ดี ก็ทุกคนก็รู้กันครับติดโควิดครับ นี่ครับก็ดกแปลงนี้ดกพอใช้ได้ครับ
เป็นเนี่ยก็คนเอาถุงมือใส่เดี๋ยวเวลาล้างจะได้ล้างได้ คนละทิ้งของนี่
เพื่อนเก็บมะนาวนอกฤดูครับนี่ครับถ้าเราไม่เก็บตอนนี้เดือนนี้ก็เดือนที่แพงที่สุดครับ เดี๋ยวถ้าในรุ่นนี้ออกครับนี่รุ่นนี้ออก ก็เป็นมะนาวชิ้นเขียวจะถูกแล้วครับ ตอนนี้ยังได้ราคาอยู่ เราก็ต้องเก็บออก
ควรให้ถึงก้น
ครับดกใช้ได้อยู่ครับ
เดี๋ยวก็ทำลงไหม
รอบนี้มันไหว
เออดมเอาดมดู เขาดกเป็นต้นๆ
ดกเป็นต้นต้น ต้นก็ติดดีบางต้นก็ติดไม่ดี นี่ครับ คนสอยอยู่ตายาย คนมาช่วยสองคน นี่ดูดิ โอ้โหติด ใช้ได้ครับ
โอ้20ลูกโตใช้ได้
ต้องเอาวางไว้ตรงไหน
มันช่อเยอะนะฉันปิดหมดเมื่อกี้
กูหักมันซื้อกูหักช่อแอดมันปิดเลี่ยม แอดมันปิดเลี่ยมเลย วันนี้ช่อนานๆก็ต้องปิดมาหักช่อไปเลย
เนี่ยใส่ไปเก็บไปมีคนเก็บตามครับ
ไปเลยช่อลอยนะ
วันนี้ก็จะเก็บออกให้หมด
ตอนเราไปนั่นออมเป็นไงรู้ป่ะ ตัวมัน
สองแปลงจะหมดไม่หมดไม่รู้นะครับ
วัด นะ
นี่
ที่ไหนนั่น ปิดยางพันเนี้ยเอาหักช่อไปเลยถ้าคุณว่าโตนะ
ต้นนี้ก็ไม่ติดเท่าไหร่ครับ
แอดมันปิดเหลี่ยมนี้
อันนี้เก็บไปแล้ว
มีมาตรงนี้
เออดม
ตามด้อม
นี่ครับอันไหนนับได้เราก็จะเก็บออกก่อน เก็บออกเพื่อว่าให้รุ่นใหม่ได้ขึ้นครับ อย่างนี้เราก็เก็บออกแล้วครับ เดี๋ยวรุ่นนี้ได้ขึ้นมาใหม่ อันนี้แตก นี่ครับเดี๋ยวชุดนี้ก็เก็บหลังสงกรานต์ได้ครับ ประมาณอีก10 กว่าวันเก็บได้ นี่ครับทีนี้จะเป็นดกรุ่นนี้ครับรุ่นนี้ยัง ไม่โตเท่าไหร่ครับ นี่ครับเป็นหลัง ประมาณหลัง เมษาครับ จะเป็นพฤษภานะครับชุดนี้เก็บได้ ชุดเล็กนี่ ไปนู่นราคาก็จะไม่ดีแล้วครับราคาก็จะถูก เพื่อนๆที่ ปลูกมะนาวนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ